มาแล้วโอ้โหไปหาหญ้าอย่างเดียวเลยนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ มาพบกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ อ้าวไปแล้วเก็บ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 เอาเก็บเอา ไปอย่างริ้วเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จนะคะ คุณตา ก็เดินก่อนคุณตามาอย่างเร็วเลยนะคะ หวงกินหญ้านะคะหวงกินหญ้าอย่างเดียวนะคะทรัพย์มงคลนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว ก็นะคะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มารับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ตกตอนเย็นนะคะ ก็พาเขานะคะ มาข้างหน้านี้นะคะ มาด้านหน้านี้นะคะ มาหลับนอนข้างหน้านะคะ ไปไหน ขอบคุณค่ะ
มันแห้งเกรียมแล้ว
มาถึงแล้วนะคะ ก็มาถึงที่นะคะ นอนของนักทรัพย์มงคลแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สงสัยฝนไม่ตกหรอกมั้งคะคงไม่ตกนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อเช้าก็แดดร้อนมากเลยนะคะพอตกตอนเย็นนะคะ ก็อากาศนะคะลมเย็นสบายนะคะ ก็นะคะได้พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มารับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ในยามเย็นนะคะ ยามเย็นนะคะตะวัน แดดก็ไม่ออกนะคะ วันนี้นะคะแดดออกมาออกเมื่อเช้านะคะก็ครึมๆนะคะ วันนี้ท้องแฟบเลย <laughs> พอได้รับประทานผลไม้ตั้งแต่เช้านะคะ ก็ท้องแฟบแล้วนะคะ ก็ต้องกินสับปะรดนะคะ ต้องกินสับปะรดไปนะคะ ตอนนี้นะคะก็กินสับปะรดไปเนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อเช้าก็ได้ทานผลไม้แล้วนะคะ แล้วก็ทานหญ้านะคะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มากินสับปะรดนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็กินศพต้นสับปะรดก็ตาก็ได้เอาสับปะรดมาให้น้องนะคะ ได้กินนะคะ กินอิ่มเสร็จแล้วนะคะกลางคืนก็จะได้นอนนะคะ จะได้นอนสบายนะคะ อิ่มท้องแล้วก็นอนสบายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ มาดูนะคะรอบบริเวณนะคะ รอบบริเวณนี้ก็มีหญ้านะคะหญ้าปลูกไว้นะคะ ก็สวยงามมากนะคะฝนตกนะคะหญ้าก็สวยงามมากเลยนะคะ พอช่วงนี้นะคะ ก็ ประหยัดหน่อยนะคะ ประหยัดค่าน้ำมันหน่อยนะคะ เดี๋ยวมา สงสัยไม่ได้เสียงสวัสดีแล้ว ไม่ได้ฟังเสียงหวานแน่ๆ เลยนะคะ ก็นะคะ <laughs> ถ้ามีหญ้าทานแล้วนะคะ ก็นะคะ ไม่สวัสดีนะคะ ดูท่ายืนนะคะ ท่ายืนกินสับปะรดนะคะ ขาข้างหลังนะคะ ก็จะไขว้นะคะ เอ้ย ยังสบายใจมากเลยนะคะ กินหญ้ายังสบายใจมากเลยนะคะ เสียงดังจอบๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาเลยไม่ทันนะคะ ไม่ได้ทันนะคะ ไปลงคลิปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นนะคะ ตอนน้องทรัพย์มงคลอาบน้ำนะคะ อาบแป๊บเดียวนะคะ ยายก็มัวแต่นี่นะคะ โทรศัพท์เกิดขัดข้องไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ทันนะคะ เขานะคะ ตอนนี้อาบน้ำแป๊บเดียวนะคะ ก็มานะคะ ก็มาหลับที่นอนนะคะ เป็นประจำนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลนะคะ ดูสิคะ ดูท่ายืนนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ ท่ายืนนะคะ เปลี่ยนขาไป ข้างซ้ายอีกทีนะคะ ข้างขวาอีกทีนะคะ ก็นะคะ สำหรับคลิปนะคะ เย็นนี้นะคะ ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ มารับชมนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ต่อนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ต่อๆ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ